สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้านะคะ อยู่กับดิฉันชัชลัยเช่นเคยค่ะ พร้อมกับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานั่นเองค่ะ ภารกิจของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบเอ็ด สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา พร้อมเจ้าหน้าที่ชุดบรรเทาสาธารณภัยนะคะ เข้าให้การช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย จากฝนตกหนักติดต่อกันอย่างต่อเนื่อง ทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลาก น้ำล้นตลิ่ง เข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน โดยได้ดำเนินการมอบน้ำดื่มสะอาดให้กับราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อน จำนวน ยี่สิบห้า ครัวเรือนในการนี้นะคะ สถานการณ์น้ำในพื้นที่ยังอยู่ในขั้นทรงตัว มีแนวโน้มลดลง เนื่องจากในพื้นที่ฝนหยุดตก ณ ชุมชนท่าประปา เขตเทศบาลเมือง อำเภอเมืองสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาสนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสอง สำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ให้การต้อนรับคณะนักศึกษาหลักสูตรการบริหารความมั่นคง สำหรับผู้บริหารระดับสูง เดินทางไปมอบชุดนักเรียนให้กับโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์เชียงดาว และเข้าชมกิจการโรงเรียนชาวไทยภูเขา หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสองสำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ชมการเดินสวนสนามของเด็กนักเรียน มอบคอมพิวเตอร์จำนวน สอง ชุด เครื่องปรับอากาศจำนวน สอง เครื่อง ปรับปรุงห้องเรียน ชุดอุปกรณ์การเรียนการศึกษา ถาดหลุมสแตนเลสนะคะ และก็ยังได้ทำการเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับนักเรียน เพื่อเป็นการสร้างโอกาสทางการศึกษา เป็นการเตรียมความพร้อมในด้านการเรียนรู้ให้แก่นักเรียนในอนาคต ณ โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์เชียงดาว ตำบลปิงโค้ง และโรงเรียนชาวไทยภูเขา ตำบลเชียงดาว อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป สถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานของหน่วย ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับภูมิทัศน์ บริเวณรอบวัดสังกัดรัตนคีรี เพื่อให้มีความสะอาดร่มรื่นสวยงาม ณ วัดสังกัดรัตนคีรี อำเภอเมืองอุทัยธานี จังหวัดอุทัยธานีนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ